สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตร หยอดไปครับ ธรรมะวันละเล็กละน้อย ธรรมแท้ของท่านอาจารย์วิทย์ อ.อิสระฉัพพรรณนะครับ และก็เป็นธรรมแท้ของพระพุทธเจ้าด้วยนะ กล้าการันตีกล้ายืนยัน แต่ยืนยันของผมคนเดียวมันก็ไม่เพียงพอหรอกครับ เพราะผมรู้ก็รู้ได้เฉพาะตนของผมนะ พวกท่านต้องเข้าถึงด้วยนะ ต้องเข้าใจด้วย ต้องเข้าถึงด้วยตัวของท่านเองนะครับ ทุกๆท่าน แค่ฟังธรรมแท้ ฟังธรรมะ ฟังธรรมะที่เป็นแก่น เพื่อให้เข้าถึงแก่นธรรมนั่นแหละ จากผม ที่ชูโรงก็ท่านอาจารย์วิทย์ อ.อิสระฉัพพรรณ แน่นอนแหละ ผมก็มาเพื่อตอดนะ เพื่อแกว่งเท้าหาเสี้ยน หว่าน เพื่อหว่านธรรมะนะครับ ว่าแนวทางที่พวกท่านทำอยู่ ที่พวกท่านหลงอยู่ พวกท่านหลงอะไร ทำไมพวกท่านจบกิจไม่ได้ ทำไมพวกท่านหลงวน ผมก็จะมาชี้ให้เห็น เพียงแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เขาไปตั้งตนแล้วนะ มันก็ปิดกั้นอย่างว่าแหละครับ พอปฏิบัติแล้วได้สภาวะก็เข้าใจว่าตัวเองบรรลุธรรม เขาก็เลยจะมักใช้คำนี้กัน บรรลุธรรม บรรลุธรรม แต่เป็นการบรรลุธรรมที่ไปเกิดนะครับ ตัวนั้น มันไม่ใช่การบรรลุธรรมจนถึงที่สุดแห่งธรรม จนหมดสิ้นสงสัย แล้วกลับคืนสู่สภาวะเดิม เรียกว่าสามัญ สามัญชนคนธรรมดาที่พร้อมด้วยสติสมาธิปัญญานะครับ เพราะเขาหลงคนเหล่านั้น หลงในธรรมะนั่นแหละ หลงวน หลงวนกับความคิดความรู้นะครับ หลงวนในสงสาร สังสารวัฏนั่นแหละครับ เขาเรียกว่าสังสารวัฏ ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือสสาร สสารตัวนี้ก็เป็นสารเสพติด สารเสพติดชนิดหนึ่งนะครับ หากพวกท่านรู้จักพวกฝิ่น เฮโรอีน พวก กาวทินเนอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนั้นแหละ พวกนั้นก็เป็นสสารชนิดหนึ่ง นะ แต่ผมจะมายึดโยงเกี่ยวกับ ความคิดไง สสารหรือสังขารนั่นแหละครับ หรือวังวนนั่นแหละ ตรงนี้มันเป็นความคิดของพวกท่านทั้งนั้นเลย นะครับ แทนที่ความคิด ของขันธ์นี่จะเป็นการใช้ความคิดแบบอิสระธรรมดาธรรมชาติ แต่มันมีสิ่งหนึ่งอะ ที่ไม่ได้เป็นธรรมชาติ ที่มาเกาะยึดโยงนึกคิดหาเอา คอยวิเคราะห์พินิจพิจารณา อยู่แบบนั้นอะ ติดวังวนอยู่แบบนั้นออกไม่ได้ มันไม่รู้จะออกยังไง มันก็ใช้กลอุบายสารพัด ฝึกสติ ไปนั่งทำสมาธิ เพื่อยึดเอาความสงบไว้ เพื่อจะไม่ให้ตัวเองคิด เพื่อจะออกจากความคิด เพราะว่าหลงความคิด เขาก็ทำกันอยู่แบบนี้ พอเราเอาธรรมแท้มาให้ เพื่อจะปลดปล่อยเขา เพื่อจะปลดล็อกเขา เขาก็ไม่รับในการ แต่งตัวของเรา ไม่รับ ว่าเราครองเรือน เพราะสัญญา เดิมๆ สัญญางมงายอันเดิมๆของเขานั่นแหละ ยังเชื่อว่า ผู้ครองเรือนนี่ ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงพระรัตนตรัยนะครับ ถูกปลูกฝังมาเนิ่นเนิ่นนานนะ ผมก็เข้าใจแหละ ผมก็ไม่ได้ว่าแหละ แต่ตอนนี้มันกลับ พลิกกลับมาอีกแบบหนึ่ง นะ ซึ่ง รู้สึกว่าฆราวาสเนี่ยจะเป็นผู้เข้าถึงธรรมเยอะนะครับ กับปิดกั้น พระภิกษุไปซะงั้น ซึ่งฆราวาสผู้เข้าถึงธรรมผู้เห็นแจ้งธรรมแล้วนี่ เขาไม่ได้ปิดกั้นพระภิกษุ แต่พระภิกษุกลับปิดกั้นตัวเอง นะครับ เพราะตัวเองปฏิบัติไงปฏิบัติธรรม เสพติดในธรรม มันได้สภาวะ ก็ได้หลง หลงสุขขึ้นเรื่อยๆได้ความรู้มาใหม่ก็สุขขึ้นเรื่อยๆสุขขึ้นเรื่อยๆได้อ๋อตัวใหม่ก็สุขขึ้นเรื่อยๆสุขขึ้นเรื่อยๆ พอรู้เยอะก็นึกว่าเป็นนิพพานซะงั้น ความไม่มีอะไรจริงๆอ่ะพวกท่านยัง ไม่ถึงนะ แต่พวกท่านไปหาเอา ผมก็บอกว่า ตัวไปหานั่นแหละครับ นะ คือตัวตนตัวอัตตา ตัวกิเลสมันอยากได้นะครับมันอยากได้นิพพานมันก็ไปหา มันวางตัวมันไม่ได้ แต่แนวของปัจเจกะเขาวางไง เขาถึงที่สุดแล้วเขาไม่รู้ทางออกอะนะครับ สุดท้ายเขาต้องวางตัวเองทิ้งตัวเองลง นะครับ วางอัตตาลง นั่นแหละ ถึงแจ้งนะครับ ถึงรู้ว่าตัวเองจบภพจบชาติ แต่สอนใครไม่ได้ คนเหล่านั้นจะสอนใครไม่ได้ เพราะไม่รู้จะอธิบายยังไงจะสอนยังไง ก็ได้แต่บอกว่าไปโอเคทำมาเหมือนกูทำมาแบบนี้ พอบอกแบบนี้ปุ๊บคนไปทำก็เกิดอยากได้ทีนี้ ก็ไปทำตาม แต่วางอัตตาตัวเองลงไม่ได้นะครับ ก็เลยติดอยู่แบบนี้ ทั้งประเทศ ติดอยู่แบบนี้แหละ จนกว่าจะเบื่อ เบื่อธรรมะ เบื่อภพเบื่อชาตินั่นแหละ ถึงจะวาง ถึงจะปิดช่องเงียบไป แต่ดูแล้วมันเบื่อไม่เป็นนี่สิ มันเบื่อไม่เป็นมันเหมือนสารเสพติดนะ มันเสพติดแบบ เหมือนคนเมากาวเหมือนคนอะไรที่เขาแบบจินตนาการอ่ะ มันพวกเขาดมกาวเขาจินตนาการสวรรค์นิพพานอะไรของเขาแหละ ดึงดงดึงดาวอะไรพวกเขาน่ะนั่นแหละ เป็นแบบเดียวกันแหละครับการเข้าฌานก็เช่นกัน ก็นึกคิดจินตนาการหาแบบนั้นแหละ ก็เสพสุข เสพสุขอยู่ในฌาน อารมณ์ฌานของเขานั่นแหละ เป็นเหมือนกัน ไม่ต่างกันนะครับ สสารหรือสังสารวัฏนี่ นะ คือสิ่งเดียวกัน เพราะพวกท่านเกาะยึด ไปจากตรงนี้ทั้งนั้นเลย นะครับ สังขารนี่แหละ เวียนวนอยู่ตรงนี้แหละวนเวียนอยู่นั่นแหละ ขโมยธรรมะไปก็เวียนวนในความคิดของตัวเอง นะครับ อย่างช่อง จิตอิสระอะไรนั่นน่ะเน้นมาฟังผมเหลือเกินนะช่วงนี้ ก็เอาคำผมไปพูดนะ แต่ก็ไม่กล้าที่จะแสดงตน ไม่กล้าที่จะพูดสดๆแบบผมไง ต้องใช้ห้องบันทึกเสียงตัดต่อคลิปเสียง เพื่อให้ได้เนียนที่สุดสร้างภาพออกมาให้ได้เนียนที่สุดนะครับ เพื่ออะไรล่ะ ก็คงไม่พ้นลาภสักการะนะ บอกให้ฟรีใช่ไหมให้เป็นธรรมทานฟรี แล้วคุณเอาเงินไหนใช้ล่ะ เอาเงินไหน ซื้อโทรศัพท์เอาเงินไหน ทำห้องอัดเสียง ก็แสดงว่ามีเงินไงแล้วเงินมาจากไหนล่ะ นั่นแหละ ถ้าใครถึงที่สุดแห่งธรรมนะมันจะมองออกนะครับ ว่าใครสร้างภาพ ใครของจริง ใครสร้างภาพมายาหลอกตัวเองหลอกคนอื่นมันจะเห็นหมดนะครับตรงนี้ นะ แล้วก็คนเหล่านั้นเขาก็ไม่กล้าไปดวลธรรมะกับใครหรอก ไปดวลธรรมะกับของแท้ เขาไม่กล้าเขาก็กล้าดวลเฉพาะของ คนที่แบบภูมิธรรมต่ำกว่าเขาน่ะเขากล้า แต่ผู้ที่ถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วเขาก็ไม่กล้านะ แม้แต่ผมท้าเนี่ยก็ยังไม่มีใครมากล้าดวลเลย ขนาดพูดเปล่าๆ กล้ารับคำท้าทุกสำนักแหละผมพูดเปล่าๆเห็นไม่มีใคร มาดวลเลย แน่จริงนี่มา นั่งตัวต่อตัวเลยต่อหน้าลูกศิษย์ท่านเนี่ย จะได้รู้ว่าใครของจริงของปลอม จะได้รู้ว่าใครก๊อปใคร แต่ก็ไม่ได้ว่าหรอก ทำไปเถอะถ้า จะไปเกิดนะครับ แต่ต้องไปชดใช้วิบากนะครับแสนสาหัสนะ ผมจะบอกให้ นะ เพราะว่า ขโมยของเขาไปเนี่ย นะ ชาติหน้า คุณก็โดน เขาขโมยกลับนะครับ มันก็จะเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะสมมุติว่าคุณได้มีสิทธิ์ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ ในเร็ววันอะ ถ้าคุณไม่ได้ไปเกิดมนุษย์ในเร็ววันก็เสียใจด้วย เขาเรียกว่าคาทีนี้ สกิทาก็ยังมีคำว่าคานะสกิทาคามี เห็นไหม อนาคามีก็มีคำว่าคา อนาถนั่นแหละครับอนาคามีอันนี้คานานเลย อันนี้อนาถเลยหน้าอนาถ น่าอนาถน่าสงสารอะนะ สงสารก็คือสังสารวัฏนั่นแหละ ก็ช่วยไม่ได้ครับคนเหล่านั้นจัดอยู่ใน ขนโค นะครับ แต่หลุดออกมาจากขนโคก็ต้องมาเป็นเขาโค เรียกว่าผู้จบภพจบชาตินั่นแหละครับ มันถึงจะกล้าการันตีให้ตัวเองนะครับ พวกท่านถึงจะเงียบไป แล้วก็ ยิ้มยิ้มขำๆไปกับคนที่เขาเถียงกันนะ เถียงกันเพราะอะไรต่างคนต่างฝ่ายต่างเถียงกัน แก้ตัวกัน ตรงนี้ไม่ต้องไปแก้ตัวอะไรกับใครไม่ต้องไปเถียงกับใครหรอกครับ เพียงแต่เล่นด้วย นะ ใช้ภาพมายาให้เป็นประโยชน์ ตรงนี้ ใช้การแสดงให้เป็นประโยชน์ใช้การปรุงแต่งเป็นประโยชน์นะครับเพื่อจะชี้ให้คนที่เขาพร้อมจะเป็นเขาโคเห็น ในสิ่งที่เราพูดนะครับ เห็นตามในสิ่งที่เราชี้แจงไป เขาจะเข้าใจตรงนี้นะครับ แต่เป็นคนกลุ่มน้อยนะครับ คนกลุ่มใหญ่เขาปฏิเสธไปก็ช่างเขา แต่บางคนไม่ได้ปฏิเสธเนื้อธรรมไงแต่ปฏิเสธรูปลักษณ์ ก็เอา เนื้อธรรมเราไป นะอย่างหลวงพี่แหละ หลวงพี่ไร้นามนะ ทำน้ำเสียงก็โอเคอ่ะ น้ำเสียงพูดจาดี ผมไม่ต้องอ่ะ ของผมอย่างนี้ เป็นอย่างนี้พูดอย่างนี้นะครับ เฉพาะในคลิปนะ ในคลิปเป็นแบบนี้ สไตล์แบบนี้ แต่ ตัวจริงก็สุภาพเรียบร้อยปกตินะครับ คนในตลาดพ่อค้าแม่ค้าก็ยื่นของอะไร ให้อ่ะ ก่อนกลับบ้านบางทีเขาขายของเหลือเขาก็ยื่นให้เรานะ ผมก็ขอบคุณเขาหมดนะ ผมไม่ได้หยิ่งขอบคุณเขาหมด ก็กินด้วยบางทีเขายื่นให้ก็กินต่อหน้าเขานั่นแหละ ไม่รังเกียจนะ อร่อยไม่อร่อยก็กินอ่ะ ให้เขาแบบรู้สึกว่า ของของเขาเราก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะ แล้วก็ ขอบคุณเขาไงรู้สึกขอบคุณ บุญคุณอ่ะ เขาเรียก ระลึกในบุญคุณเขาอ่ะนะ นั่นแหละครับ แต่พวกคุณที่เข้าไม่ถึงธรรมเพราะอะไรวะ เข้าไม่ถึงธรรมสูงสุดอ่ะเข้าไม่ถึง คือไม่จบอ่ะ เพราะอะไร พวกท่านไม่รู้จักบุญคุณคน นะ พวกท่านอาจจะกระโดดไป ศรัทธาพระพุทธเจ้าเลยอย่างนี้ สำนึกบุญคุณพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าทรงสั่งสอนสัตว์พวกท่านเป็นศรัทธาตรงนั้นแต่พวกท่าน ไม่เคยระลึกถึงบุญคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และก็ผู้มีพระคุณที่ เอาข้าวไปถวาย เอาน้ำไปถวายถึงวัด พวกคุณ ไม่รู้จัก ข้าวแดงแกงร้อนนะ ก็ยังเอาบาปไปยัดให้เขาไปเทศเนี่ยเอาบาปไปยัดให้เขาที่เราเกิดมาแบบนี้นะ เราเกิดมาดำเราเกิดมาขี้เหร่เกิดมาเตี้ยเกิดมาไม่สวย นั่นแหละเพราะเราสร้างบาปมาเพราะเราไม่รู้จักให้ทาน พวกคุณก็จะเทศแต่แบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องให้ทานชาติหน้าเราจะได้เกิดมาสวย ดวงจิตดวงนั้นมันก็กลัวเห็นไหม มันก็อยากเกิดไปสวยใช่ไหมชาติหน้าเขาก็เอาเงินไปถวายคุณ คุณก็ให้พรแค่นั้นแหละ แต่เคยสำนึกไหม สำนึกบุญคุณข้าวแดงแกงร้อน ที่เขานำมาถวายไหม เคยขอบคุณจากใจเขาไหม มีแต่ให้พรทำตามประเพณีทำตามธรรมเนียม นั่นแหละ เคยจำบุญคุณตรงนี้ไหม แล้วก็พ่อแม่ ผู้ที่เลี้ยงมาเจริญเติบโตขึ้นมา ทำให้ท่านมี สติมีปัญญา ได้ก็มาจาก พ่อแม่ที่พาเราเกิดนั่นแหละครับ เคยสำนึกบุญคุณไหม เคยจำบุญคุณท่านได้ไหม บางที หนีไปบวชตัวเองได้เห็นสภาวะได้ตื่นธรรม ได้ตื่นรู้ เอาบาปไปยัดให้พ่อแม่อีกไปชวนพ่อแม่ไปเทศให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ ไม่ฟัง เอาบาปไปยัดให้พ่อแม่อีก เป็นซะแบบนี้มันวิปลาสคนพวกนี้ มันหมกมุ่นไง หมกมุ่นอยู่ในธรรมะ ถามว่าดีไหม ดีถ้าออกได้ ออกจากธรรมะได้ แต่มันออกไม่ได้กันมันหลงบนนะครับ บัดทีนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องแบบเขาเห็นพ้องด้วยล่ะ ก็พาเขาไปบวชพาเขาไปอยู่ด้วย พาเขาหลงวนอีกทีนี้ ก็หลงวนในธรรมะนั่นแหละ นะครับ ในวิชาธรรมะพาเขาหลงวนพาเขาหาทางออก หายังไงก็หาไม่เจอ ก็อยู่อย่างนั้นแหละ กองกันเต็มไปหมดนะครับ ท่านอาจารย์วิทย์เอามาให้แล้ว มาชี้ทางออกให้มาชี้ทางจบให้ ไม่เปิดรับ ก็อยู่งั้นอ่ะ ยึดโยงกันไปทั้ง แต่ละสำนักน่ะยึดโยงกันไปหมดอ่ะ แต่ละที่ก็สอนแบบสเปะสปะต่างกันไป แต่ยึดโยง เป็นขบวนเป็นเผ่าพันธุ์กันไปหมด ติดกรรมกันไปหมดเลยนะครับ ชื่นชมคนนั้นบ้างชื่นชมสำนักนี้บ้าง แต่ผู้ที่เขา แจ้งสว่างจริงๆอ่ะได้แต่ขโมยธรรมะเข้ามา แต่ไม่กล้าที่จะเอ่ยปาก แม้แต่จะชื่นชมไม่กล้าที่จะเอ่ยแม้กระทั่งชื่อ อย่างตอนนี้ก็หลายสิบ สำนักแล้วนะ ที่เอาคำของผมไป แต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อผม เขาก็บอกว่า เขารู้เอง <laughs> เขาก็บอกว่าเป็นคำของพุทธเจ้า ก็เป็นซะแบบนั้น นะ ถ้าเป็นคำของพุทธเจ้าจริงพูดภาษาบาลีเลยนะ <laughs> เอาภาษาบาลีพูดไปเลย ไม่ต้องพูดไทยหรอก นะครับ ทั้งที่มาฟังเราแท้ๆ ทุกท่านติดกรรมนะผมจะบอกให้ กรรมมันขังนะครับ กรรมไม่ถูกระบายออกติดกรรมอยู่ในขันของคุณนั่นแหละ อยู่ในร่างกายของคุณแหละ มันไม่ออกไปไหนหรอกตัวนี้ มันไม่จบ มันจบแหละคือมันออก มันทำลายตัวมันนั่นแหละ แต่มันไม่มีทางคิดเอาได้ตรงนี้ คิดหาให้ตายมันก็ เป็นไปไม่ได้อ่ะ เพราะมันหาไง มันคิดหาไง คิดหาจะเอาจะเอาจะเอาตัวมันทั้งนั้นแหละ ยกเว้นวางตัวมันอ่ะ วางตัวมันเมื่อไหร่ล่ะ ถึงจะเห็นว่าโอ้ นี่ของแท้ อยู่ในคาบฆราวาสนี่แหละครับ มันจะมีฆราวาสผู้จบกิจอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะบอกให้ นะ อีกหลายปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้าผมก็ไม่รู้นะ ผมจะอยู่ถึงตอนไหนผมก็ไม่รู้ผมจะช่วยพวกท่านถึงตอนไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ท่านอาจารย์วิทย์ก็ไม่รู้จะช่วยพวกท่าน ถึงตอนไหน ท่านก็ช่วย อย่างเต็มที่เต็มกำลังของท่าน ท่านอาจารย์วิทย์นะ เพราะหน้าที่ของ ท่านอาจารย์วิทย์ยิ่งใหญ่นะมาตรงนั้น ของผมไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ ผมแค่ออกมาช่วยแบบ อิสระของผม ใช้ชีวิตแบบธรรมดาแบบชิวๆไป นะ ก็ไร้ตัวตนนะตรงนี้ ใครถึงแล้วตรงนี้ก็ เห็นความไม่มีตัวตนของตัวเองนะก็สาธุครับ เยี่ยมยอดแล้วตรงนี้ ยอดเยี่ยมกับเทียมดองนะครับ ไม่มีอะไรอัศจรรย์เท่าตรงนี้หรอกฮะ พวก สอนชงสอนฌานพวกนั้นนะ ให้เข้าไปเห็นความไม่มีอะไรหลงหมดแหละครับตรงนั้นนะครับ เพราะมันไปหา พวกนั้นนะ ไปด้วยตัณหาอุปาทาน มันไปยึดเอา นะครับ ไปได้อารมณ์ตรงนั้นก็ยึดเอาแล้ว นะ อารมณ์เดียวยึดเอาอารมณ์เดียว บางคนก็ยึดเอาวางเฉยทำรักษาไว้ ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ใครจะพูดอะไรมาผัสสะมากระทบ ปิดกั้น วางเฉยไว้วางเฉยไว้ปิดกั้น รักษาไว้ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละครับ ครูบาอาจารย์สำนักต่างๆพระแม่ชีอะไรต่างๆมีตัวรักษาหมดแล้วครับตรงนั้น มีตัวตนหมดแหละนะ แต่อาจจะเป็นตัวตนที่ ไม่ได้หยาบกระด้างเหมือน คนที่ยังอยู่อบายภูมิอยู่นะ แต่เป็นตัวตนของ เรียกว่า พวกพรหมนะครับพวกพรหมเทวดา <coughs> ก็ดีแหละ แต่มันก็ไม่ได้พ้นออกสังสารวัฏไง มันต้องเกิดอีกนะครับ หากพวกท่านไม่ทำลายเชื้อ ให้สิ้นซาก ให้เห็นความชัดเจนของมันแล้วการันตีตัวเองไปเลยเห็นแล้ว แต่ไม่เห็นมันก็การันตีไม่ได้นะครับ มันก็ ย้อนแย้งในธรรมะนั่นแหละถึงจะการันตีออกมามันก็ ย้อนแย้งนะ เพราะก็มีหลายท่านที่บอกว่าจบกิจนี่แต่ผมไปฟังแล้วมันก็ย้อนแย้งกันหมดอ่ะ มันยังมีเรื่องปลุกเสกเลขยันต์อยู่บางคนก็มีแบบนั้น บางคนก็มีพูดถึงเรื่อง พญานาค ยังยึดของพวกนั้นอยู่ว่ามันมีอยู่จริง บางคนก็เป็นพวกเหรียญพวกอะไรอยู่อ่ะยังมีทำเหรียญทำอะไร อะไรพวกนั้นอยู่อ่ะ มันไม่มีสิ่งเหล่านั้นหรอกครับตรงนี้เพราะเขาเรียกว่า มันเป็นธรรมดาสามัญแล้วล่ะ มันไม่ได้ให้ค่า เรื่องราวไสยศาสตร์อะไรเลยตรงนี้นะครับมันทิ้งหมดอ่ะ แม้แต่เข้าฌานยังเข้าไม่ได้นะครับจะเอาอะไรมาเข้าล่ะ ก็ไร้ตัวตนไง จะเอาตัวตนไหนมาเข้าฌาน นะครับ แม้แต่คนที่เข้าฌานไปแล้วไม่ได้แล้วแต่ก็ รักษาตัวไว้ รักษาตัวเองไว้อยู่ในนี้อ่ะ รักษาศีลนั่นแหละ เพื่อจะให้มีศีล บางคนก็ เล่นปรับตัวแบบสุดโต่งไปเลยทีนี้ ก็ไม่อีกแหละไม่ใช่ มันต้องชัดเจนนะ ถ้าบอกเป็นคนธรรมดาก็เล่นปรับตัวคิดเอาดื้อๆไม่ใช่ คุณต้องฟังทำให้มันกระจ่างแจ้งนะครับ ฟังให้เห็นความจริง มันถึงจะเงียบ ไปอ่ะ ผมนี่ที่จริงผมก็เงียบ แต่ก็มาย้ำอยู่เสมอว่า มาปรุงแต่งนะครับ แต่ความจริงเงียบนิ่งเป็นใบ้ไปแล้ว ไม่ยุ่งกับใครแล้วไงตัวนี้ ไม่ยุ่งฟังแต่เขาเถียงกันนะ ชีวิตยังอยู่กับโทรศัพท์ยังอยู่กับมืออันนั้นเด้งขึ้นเด้งขึ้นก็ ฟังไว้งั้นแหละ ฟังไปงั้นแหละ เราไม่ได้ ไม่รู้จะเอาตัวไหนไปยุ่งกับใครอ่ะ นะครับเป็นแบบนี้แหละ นี่แหละ ที่เหลือก็รสชาติชีวิตทั้งนั้นแหละครับ ยังมีอยู่อายตนะผัสสะ นะ เพียงแต่เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น เพราะไม่มีตัวยึดมั่นถือมั่นนั่นเองครับ เรียกว่าจบภพจบชาติ สิ้นเนื้อประดาตัว <laughs> นะ ที่เหลือก็ใช้ชีวิตไป อย่างมีความสุขแค่นั้นแหละครับ สาธุครับเจริญขึ้นทุกท่านทางโลกทางธรรม